โดนอะไรมาเนี่ย ช่วยด้วยเหรอ ต้องตามไปช่วยแล้ว
เมื่อกี้แกโยนอะไรไปให้ผู้หญิงคนนั้น
อยากกลับบ้าน บนะบนะบนะ
อยากกลับบ้านงั้นเหรอ นี่ เดี๋ยวมึงอ่ะ ต้องไปนั่งขอทาน ถ้ามึงขอได้เยอะ มึงก็ได้กินข้าว แต่ถ้ามึงขอไม่ได้อะ มึงก็ไม่ต้องกินข้าว
บนะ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 
ฮัลโหลคุณตำรวจคะ ฉันขอแจ้งความหน่อยค่ะ พอดีว่าฉันเห็นมีคนลักพาตัวเด็กไปอะค่ะ โอเคค่ะ
ไปไป
เฮ้ย เงียบ
นี่แกจะทำอะไรเด็กอะ
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรครับ
คุณกับเด็กคนนี้รู้จักกันเหรอคะ
รู้จักครับ เขาเป็นลูกผมเอง พอดีว่าเขาแอบเอาของผมไป ผมก็เลยสั่งสอนเขาหน่อยครับ
น้องคะ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นพ่อน้องจริงเหรอคะ
จะตามมัว
เงียบ
แกไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นนะ ฉันรู้ว่าแกจับเด็กคนนี้มา แกปล่อยน้องเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นน่ะแกได้เจ็บตัวแน่
ไหนๆมึงก็รู้ความจริงแล้ว กูจะให้มึงไปดีๆ แต่มึงก็ไม่อยากไป ชอบมาเสือก มึงผู้หญิงตัวคนเดียว มึงคิดว่ากูกลัวเหรอ มึงเจอกู
แกคิดว่าฉันจะกลัวแกเหรอฮะ ไปอยู่กับพี่นะ ไปเร็ว